ว่า
มีแนวโน้มเนาะ
ตะเกานี่ พอสบายตะเกา
เออ
เดือเต็มคลองมา
โอ้ลังเถื่อมานเยอะ
กระปูบ่
โอ้แล้วกบเลย
โอ
ครับของ
แต่เก่า
้
เมียข่อยอ่อน
การขายแต่เก่านะ
มานอยู่
แม่ว่าเฮ้า
อืม
มาเฮ้างูแม่ว่ายามใส่เบ็ดก็เคยใส่บ่
ใช่
แม่ว่ายามขาวเขียวนั่นได้
ดู
อ๋อ
เอากี่รักเดือนนั่งใส่เถอะเจ้า
ขี่ทักเดือน
นี่เดือน
ขอดบ่
คอดคอดเลย
คอดลุ่มนั่นเนาะ
เอ อ
อีเดือนคอดลุ่มนั้นมันเสียบบ่ขาดนะ
โต
เจ้าเสียบจังยานน่ะ
อันเดียว
เสียบบาดเดียว
อ้าว
อ่ะ เนาะพ่อแม่พี่น้อง เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ที่เฮือนของน้องต้าอีกแล้วมัน
นุ่มสวัสดีก่อน
สบายดีอ่ะ ไว้ให้เจ้าต้มกินเมียเจ้าน่าจะกินบ่ได้ดอกเนาะ
โอ้สบายดีเด้อ
เด้อสบายดีเด้อ
โอ้
โอ้เหลื่อมอะไรนี่เนาะย้อนแสง
บ่เหลือมบ่บ่เด้อ
อ่ะขออนุญาตติดไม้ในอยจักเล็กจักหน่อยป้าไว้แถวนี้ก็ได้ แม่นมันเข้าอยู่ดอกเสียง
บ่ได้ติด
โธ่ เป็นยังไงออกกรรมได้หลายมือผูกแขนแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
โด
โอ้ <laughs> ต้องรอบ่เตียงมาก่อนเนาะ
โด
อ๋อ โดย มันยังห้องน้ำเจ้าไผเข่านะคือเสียงบุมบั่มบุมบั่ม
ไปทำมันแน่
ลม
ต้อง
โอ้ ตก
ลมเข้า
เฮ็ดสูตรแล้วเฮ็ดเปิดออกนอกเนาะต้องเฮ็ดเปิดเข้าในด้วยจึงถึกสูตรประตูยาง เฮ้เลยเด้ฮะ
บ่เฮ็ดดอก
ถ้าเสียงยังจะกว่ากี่กว่ากี่เดียว
บ่ผิดสูตรดอกแล้วแต่ผู้มักบ่บ่เด้อ
แม่นบ่
แม่น คันเฮามักของนอกเฮาก็เปิดออกนอก
เป็นยังไงมานี่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ตัวได้ยังกินตอนเช้ามานี่
ต้มกบซ้ำ
โอ
โอ้้ตัว
เด็กคุก
เฮียนมนี่จะกินยังเจ้าเฮียนม
นั่นหนึ่งเฮ็ดนางฟ้า
ป้า
อ๋อกินหนึ่งก็กินไปเนาะ ต้องกบประหยัดไว้ให้เมียกิน
<laughs>
โธ่ เป็นไงฮู้มือเพิ่นแล้วบ่สิมาเมื่อไหร่บ่เตียงทองเพิ่น
ยังบ่ได้ที่
ยังบ่ฮู้ซ้ำ
คือว่าวันที่21
ได้ยินแว่วๆวันที่21บ่ ได้ยินไผเว้าน่ะ
น้อง
อ๋อเพิ่นว่าโทรคุยกับน้องโม
เพิ่นแชทมาบอกให้บอกแม่
ติดต่อกันอยู่เนาะ กับน้องโมเพิ่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิมา วันที่21พุ่นวันนี้ก็หาวันที่27เนาะหลายมื้อเติบได้หาเนาะ
อืม
ป้าดโต
ถ้าผูกแขนคนน้อยเนาะ
แม่ น้องต้นกล้าเพิ่นก็รับแต่เลิกแท้มื้อนี้
เพิ่นให้อยู่บ่กลางคืนน่ะน้องตะ
ให้
โอ้
อ่า
หาก็กินข้าวอาบน้ำแล้ว
ไม่ว่าเด็กน้อยนี่สิมีช่วงให้กับช่วงบ่ให้เด้กลางคืน บางคนก็บ่ให้ตอนยังน้อยน่ะ มาให้ตอนใหญ่แบบนี้
แม่ตัวน้อยบ่ทันกินข้าวก็บ่ให้น้องต้นกล้าเนาะเห็นว่าอันน้องอันของน้องน้ำหวานนะ
โดย
ใน5-6มื้อเนาะ4-5มื้อเพิ่นกินข้าวแล้วได้มันให้เพิ่นว่า
ก็แล้วแต่อันนั้นเนาะ
น่า
เป็นได้ลูกออกมาแล้วแพงแฮงบ่
แพง
เอ้ย ก็ที่จริงก็ฮู้อยู่ดอกพี่น้องบ่มีไผบ่ฮักลูกดอกเนาะ
แม่น เป็นได้บ่นุ่มไปทางไหนคุมื้อนี่ พักลูกน้ำเมียบ่ ต้องพักให้ลูกแข็งแรงซะก่อนเนาะ ตก พี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อนั้นบ่ได้ไปก้านบ่เจ้า
ไป ไปก็มันบ่ได้เนาะ ทั่วจะครบ ขอโทษ
อ๋อได้กบซอยทำโต ไปอยู่พี่น้อง คือว่าได้เบิ่งในคลิปว่าฝนถล่มอีกแล้วฝนจังได้ถล่ม
ฝนตกดีทางบ้านเจ้าเนาะทางบ้านข่อยสมอยเลย
บ่ได้ตกเลยเนาะ
นี่บ่ได้
อ่ะ
ตกมื้อนั้นก็บ่แห้ง
แหง
ตกตั้งแต่มื้อเจ้าอยู่คำย่างนะพุ่นละ
ตกมื้อนั้นเทื่อ
โดย
ตกแห้งแน่เนาะ
ไปท้องเทื่อแล้วก็ตกแหง
ตกแฮง บ้านข่อยมันบ่ค่อยฝนดีทั้งพี่ข่อยคือประมาณว่าเห็นตกเรื่อยอยู่
พอแล้วก็เป็นได้น้ำในสร้างแบบ ยังออกหน่อยคือเก่าบ่
เอา
คือว่าฝนตกดูยังออกหน่อยอยู่เนาะ
โดย
<laughs> เป็นจังได๋คือเป็นแนวนั้นอะนะ
น้ำบ่หลายบ่จัก
ถึก จังว่าถึกบ่แม่นถึกสายน้ำซีลงผิดสูตรเนาะ อันที่ลงถึกสูตรถึกอันสายน้ำมันเร่งจ้าบ่ได้ น้ำใน
แม่น
เนาะบ่
แล้วมันฝืดกันแน่ว่ามันหมด
อันนี้ดึงซ้ำบ่มีพลอยเลย
แม่
<laughs> หมดเลยๆพี่น้องเลย ปาดเนาะ
ช่วงฝืดแล้วออกแห้งจ้า
แม่นบ่เดี๋ยวนี้มันบ่ผืดบ่ทาง
บ่ฝืดไปเดี๋ยว
บ่จะพืชปานใด
อืมเรียกว่า
หากมันบ่แห้ง
หน้าเรายั่วแล้วมันออกหน่อยบ่
แม่น
โอ้แสดงว่ามันบ่จูบน้ำขึ้นมา
น้ำน้องหมอก็บ่ได้แห้ง
แสดงว่า
ได้ได้น้ำกระถังแล้วก็หมดน้ำน้องหมอ
จุ้มเจี้ยบริเวณนี้นะมาแล้วกันเนาะ
น้ำบ่แห้ง
โหดอลี น้ำแถวนี่ แรง เป็นอัน ทางด้านชาวนั่นเพิ่น ว่าอยากได้น้ำช่างสิมีบ่เนาะคือใกล้กันล่องลงไปนี่หนึ่งเนาะ ชาวอัน
บ่ทางเรามันค่อยมัน
หยังก็
ถ้าแต๋ว
แต่โอ้
ชาวขี้ให้นะชาวแต้ว
ยันยิงคอย
ต่ำแน่
เพิ่นให้
อีกอย่างหนึงก็
นี่นะ
บ่มีน้ำแถวนั้น
เพิ่นอยากได้น้ำสร้างแห้งสำหรับเพิ่นให้
โดย
เราให้ดู
วันนี้ก็เกือบให้บ่เจ้าเห็นบ่บ่าววันนี้ก็ได้
แม่นให้ เห็นบ่เลยเห็นอยู่ มาก็เลยมาแวะเพิ่น
มีใครกำไผ่ดู
เราให้ดูอีหลี ก็บ่เป็นหยังเป็น
คน
character ของเรา เนาะ
เห็นแต่ไหนก็ถ่ายว่าแล้วให้อยู่แต่ข่อยอดหัวบ่ได้เลย ข่อยหัวหยังข่อยก็
ไผ่อยู่ใต้หัวบ่
จักอันนั้นก็เล่าเว้าอะนะแบบตลกแนวใดแนวหนึ่ง
คนชื่อตรง
เว้าแล้วเว้าไปหยุดนะ
ไม่เห็นว่าไหลทำปืนM16เลย ตัว
ได้ฟังไผเว้าไปเลย
เว้าไป รู้ว่านะบ่ได้ คำนึงเลยว่าแนวใดเป็นแนวหมู่สินาย
บ่จักหมู่ตอบนะเราบ่ถ่ายหมู่ตอบบ่ถ่ายหมู่ถามบางเทื่อก็
พังแล้วเว้ามานี่เต็กเนาะ แล้วเว้าว่า โอ้เลี้ยง ยากก็เลี้ยงเอามูลเราแล้วว่า
ยังว่าเนาะ
หัวข่อย
ยังเว้าซ้ำเติม
แล้วผู้เบิ่งเพิ่นสิคิดจังได๋เว้าจังนั้นเนาะ
แม่น
อันนั้นก็บ่แม่นเว้าผ่านเราเว้าพื้นลาวซื่อๆ
มันบ่ควร
แม่น
เนาะ เราแบบว่าสิ่งที่บ่ควรเว้าออกสื่อหั้นนะ
หน่อย บรรลุตัวยังให้เว้าได้เนาะเว้ากับแม่เขาแล้วนะ
เทื่อผัวเบิ่งได้ยินเด้บาดนี้ ผัวก็
ผัวบ่พอใจ
บ่พอใจแล้ว
เว้ากับแม่ เขาว่าได้ดีใครเนาะ
เอาแนวดีก็ใครอยู่ อันตรายอะไร
ง่วงน้ำเอาหน่อยเอาน้ำใส่ๆหรือตวงเอาน้ำผลพร้อมบ่
น้ำยอม
ยอมคอยยอมมันแหละ
น้ำฝนกระตรงบ่ได้ครับ
โยมเอาทีละคู่ละซองเนาะ
เออ
พอได้ไว้ล้างถ้วย
ยอมเปลี่ยนไปเลย
ครับพี่น้อง
ใช่ใช่แล้วก็ยอม
<laughs> เป็นไงบ่ได้มีแผนว่างสิกั้งออกไว้ถ้วยไว้บ่วงเลยบ่ เอาออกตากผลไว้นั่นบ่
มีนะ มียังเอามาเอาเนี่ยดิ
โอ้ โอ้ยังมีแผนโครงการอยู่
เดี๋ยวสิฮะ
ยังมาจะไม่ปลูกมัน
หามาอีก
หาตัดเอาไม้ก่อนหน่อยค่ะ
ต้องหาตัดไม้ตอกไม้ทำป้าก่อนเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ให้บ่แล้วก็ตัดไม้แถวนี่
ให้ไม่ของเพิ่น
อ๋อต้องดินเจ้าของบ่
แม่น
เพื่อความแบบว่ายานเพิ่นใหม่เนาะเคยมีได้แถวบ้านเฮาเนาะ
อันนี้คือกัน
แถวนี้ก็มีบ่
ไม้คือเรื่อง
โอ้แสดงว่าคือกันแถวลาวเฮานี่เนาะไปตัดเอาป่าไม้กัน
แม่นใหม่คือกัน
ไม้เด็กไม้น้อยใครอยู่เป็นแบบไม้ เว้าแล้วเฮ็ด ตัดเด็กน้อยปอกแป๊กนะ บ่ตัดมาเฮ็ด
อ๋อ
เสียงเห็นหยังก็อยู่บ่ได้
มันหายเนาะ
ไม้
ทางด้านชาวต้ากินได้แต่กบเนาะ คันฝนบ่ตกแล้วบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย
ตกป่า
กบปลา
ป่าเพิ่นแห้งหายากแล้วกันฝนตกน้ำหลาย
ต้องฝนตกดูๆแล้วให้บ่าวนุ่มไปก้านไปนี่ก้านกบ
แต่การมื้อนั้นบ่ได้ซองโตนึงได้จังกุ้มกินซองโต
มื้อใดบ่มีกบก็จี้ข้าวกิน
ไปมันก็บ่พอได้
จี้ข้าวกิน แบบว่า
มื้อใดบ่มีแนวกิน
คันฝนตกต้องสิให้บ่าวบอสไปก้านคันฝนตกอยู่บ้านนี่สิเอามาให้
ไปจนหอบที่ มือ
แล้วมานได้บ่าวบอส
คืนวานนี่คือว่า
ครับจะได้บ้านเฮาฝนบ่ตกแฮงเนาะ
ได้ แม่นเสียดายแต่ฝนบ่ตกนี่แม่นก้านมาแบ่งปันแล้วเนาะ
แม่น เคยได้ตอนนั้นช่วงหนึ่งน่ะฝนตกเนาะ
ได้เป็นเช้า30
แต่ว่าบ่ทันได้สตาร์บ่ทันได้รู้ตอนนั้นเนาะ
แม่น
เอานะ ได้หลายอีหลีได้ ทางบ้านเฮาแต่นี่มันบ่หลายบ่หรือตั้งมันบ่เห็นมัน
อืม มัน
มันบ่ออกเลยเด้
บ่ออก
มันมีกบ
แต่ว่าผู้
ผู้ได้หลายก็ได้หลายผู้ได้หลาย
แล้วบ่มาน
<laughs> บ้า
มีแนวโน้มเนาะ
แต่เก่านี่ว่าแต่ไปแต่เก่า
เออ
เดี๋ยวเต็มคลองมา
โอ้ลังเทื่อมานอยู่
กระปูบ่
บ่แล้วกบแล้ว
โอ
ครับโอ้
แต่เก่า
้
เมียข่อยแต่ก่อน
การขายแต่เก่าได้
มานอยู่
นะ
แม่ว่าเอ้า
อืม
มาเฮางูแม่ว่ายามใส่เบ็ดก็เคยใส่บ่
ใช่
แม่ว่ายามขาวเขียวนั่นได้
โดย
อ๋อ
เอากี่รักเดือนยังใส่เถอะเจ้า
ขี่จักเดือน
อีกเดือน
คอดบ่
คอดๆเลย
คอดลุ่มนั่นเนาะ
เออ
อีเดือนคอดลุ่มนั้นมันเสียบบ่ขาดนะ
โตโต
เจ้าเสียบจังยานน่ะ
อันเดียว
เสียบบาดเดียว
อ้าว
เอาท้อง
โอ้
โอ้มันก็หลอนไว้แล้วเนาะ
แบบมาก็
มันไปเสียบยานเดียวพอดีมันดุดลงดิน
เทียบอะไรเป็นบ่วงไว้เลย
เออ
อ๋อ อ่านค่อยได้เสียบจนลุ่มบ่ได้
แต่ เออเสียบจนม้วนเนาะ
บ่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันก็เคยมีบางคนก็เสียบกี่เดือนโตมันสิเป็นสีทองน่ะมันแล่นไวๆ
บ่เอาตัวนั้นเองย่านตัวนั้น
เสียบบาทเดียวแล้วย้อนลงอันนั้นเลย
ย่าน
มันมาคาบกินแล้วหล่อนเบิด
อ๋อ
แต่ละหมู่บ้านก็ต่างกันหากิน
เออจ้ะ แม่ต่างกันการ วิธีเฮ็ดนะอะไรก็บ่แม่นดอกต่างกันหากินเรื่องหากบหาเขียดนี่จะคือกันอยู่ดอก อ๋อแต่โหดอะไรเนาะแต่ข้าออกค่ำแล้วนี่แม่เพิ่นก็หายห่วงเพิ่นก็บ่ได้มาเผาเนาะ
บ่
บ่ได้มา
อืม ดีๆเฮาก็หันแฮงนี่แหละเด้
โดย
ก็เนี่ยแต่คนน้อยอยู่สบายดีเนาะ
แม่ก็น้อยมันก็ลับๆแต่แท้
ฉันยากได้อันผัวบ่าวเมียสาวว่าฉันซะ
แม่น ผัวบ่าวเมียสาวคนแบบว่า บ่ทันลึงเนาะบ่ทันเคยครั้งแรกไปก็ได้ อย่างชาต้าก็บ่ทันได้ฮอด30ซ้ำเนาะ
โดย
อายุก็ได้ หาก็20นี่บ่ฮอดบ่
สบาย
20ปลาย คนเพิ่งสร้างครอบครัวใหม่
คืออันลูกเบาอลินี่มีแต่แม่ย่าได้เลี้ยง มีแต่แม่ย่าเลี้ยงจนเลี้ยงลูกบ่เก่งเลยเมียข่อย ชาวต้าคือสิเป็นไว้อยู่ดอกเพราะว่าเราเลี้ยงเองเนาะ
ลูกก็ติดได้บัดใหญ่
กินนมแม่บ่
โดยกินนมแม่แน่นมพุ่นแน่
แม่ว่า ว่าแล้วก็อัน เจ้ามันรับละแบบน้องต้นกล้ารับนี่เจ้าอุ้มไว้แบบนี้ตลอดบ่
บ่
หรือเป็นบางครั้งพี่เช่
บางครั้งซื่อ
ผู้ใหญ่เพิ่นนี่บ่ได้อยากให้อุ้มนะเพราะว่าเป็นหยัง ย้านเด็กน้อยลืม
ย่าน
แบบว่า
อ๋อย่านเราให้เนาะ
แบบว่า คันติดมือแล้วนี่ คนน้อยเพิ่นสิ
สิติดมือบ่บ่แม่นกาวบ่บอส
ถ้า บ่แม่นแนวนั้น <laughs> แบบว่า
<laughs>
คันอัน เพิ่นเลิกแล้วนี่เวลาเฮาปลงนี่เพิ่นสิตื่นลุกมาให้แล้วได้
แม่น
เป็นไงอะ
เคยได้ยินบ่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า แบบนั้นนะ
เคยได้ยินอยู่
แบบว่าเวลาเพิ่นรับเราต้องปลงโลดแบบนี้นะ ผิวขาวเนาะลูก
บ่ติดบ่าวนุ่ม บ่ติดบ่าวนุ่มเป็นเรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่านุ่มก็ขาวแต่ว่าเพิ่นน่ะ
ดำซิติ
<laughs> เพิ่นคนบ่ได้อัน
<laughs> เว้าเรื่องแถวต้านี่แล้วข่าวก็ผัวแล้วเด้
ขาวกว่า
ดำ
เนาะ
บ่แต่เป็นสาว
ดำคือกันค่ะ
<laughs>
ยิ่งไปแต่งหน้าแต่งตาแบบนี้เว้ย
แต่ยังบ่าวเลยขาวบ่เจ้าก็ได้
รออยู่บ่เจ้าแต่ยังบ่าวนะ
รอเลยรอเลย
<laughs> หัวตาตามีหัว
โอ้ ว่าผู้ชายคือกันมาถามหยอกเพิ่นพี่น้อง
เพิ่นก็คน แบบว่า
ตลกนี่
ไป
เหลียวเห็นกันตลกโลดบ่นุ่ม
<laughs> แต่เลิกเรื่องได้นะ
ต้องเบ้าจ้อยมาหาเพิ่นนะจังถือกับเพิ่น
เพิ่นมักล้มก็บ่จ้อยเนาะแบบว่า มีเรื่องล้มกันได้แต่เพิ่นนะ
สุดยอดจริงๆ
ฮู้ได้เนาะบ่จ้อย
<laughs>
บ่ได้มาเดี๋ยวนี้บ่เห็นมา
คิดหาเด้บ่นุ่มคิดฮอดเพิ่นแล้วเด้อ
เออ นอนบ่
คิดฮอดเพิ่นบ่นี่ ฝากบอกเพิ่นมาแน่นี่
<laughs> ถ้า
ชวน
เพิ่นเว้าแล้วแม่นเฮ็ดหยังก็ย่านะมันสุดยอดแล้วได้เนาะ
หรือว่าลงกรุงเทพหรือบ่
บ่เพิ่นอยู่บ้านนั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็
เดี๋ยวบ่นุ่มเฮ็ดเวียกอยู่ก็แม่นได้ป้าไปหาเพิ่นได้กันเพิ่นเอิ้นน่ะ คนหักแพงกันแฮงเด้
<laughs> แปลว่ากินมักแอปเปิ้ลไงมันสุดยอดจริงๆแล้วกันเพิ่นว่า
อย่ารับลอกให้บ่จ้อยอยู่ได้กิน เนาะ <laughs> หัวขวัญดอกตาแล้วหัวคน
มันแม่นความบ่
แม่นเราเคยเห็น
เออ <laughs> แบบว่า วันนี้เห็นเฮ็ดหยังก็แม่นสุดยอดจริงๆมาก่อนแล้วนะ
<laughs>
แบบจิตๆแล้วเนาะ
แม่นแล้วเนาะเคยเห็นในนั้นนะ
ว่าแบบดังมันออกเป็น
กลางวะ
คือมึงอีกว่าตลกนะว่า
คนมันคนน้อยๆเนาะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็อายุหลายแต่ก็ได้เป็น20ปีแล้วเนาะ
เอาสิพอสามเถื่อแล้วได้ <laughs> เว้าขวัญทีมงานพี่น้องเอ้ยแต่เฮาสองคนเนาะ
เออหยอกเนาะเราหยอกเพิ่นทีมงานก็ได้ แต่ <laughs> วันนี้เพิ่นก็ข้าวเรียกโทรชวนเพิ่นเนาะ
แม่นคันเราเว้ากับหมู่นี่เฝ้าทางโทรศัพท์เราเว้าไทยได้
เว้าไทยบ่
เขียนไทยรู้ได้
เพิ่นเว้าบ่ได้น่ะ
ไม่ไปด้วยวันนี้แหละ ທຳມະດາ. ອໍ ຕົວຄອຍບັກກີ້ນ້ອຍ ນ້ອງຕົ້ນກ້າເນາະ ໃຫຍ່ໄວໆ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ໃຫຍ່ໄວໆ ເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີຂອງພໍ່ແມ່.
ໄປຫາເງິນຢູ່ໄທມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ລາວເຮົາຕ້ອງອາໄສໄທເທົ່ານັ້ນເຖິງຈະຢູ່ລອດ.
ແມ່ນແລ້ວກໍ
ຖ້າຄົນທຸກຍາກຕ້ອງໄດ້ໄປຫາ ໄດ້ເຫັນບໍ່ໄທເຮົາແຕ່ກີ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຄາວຍັງບໍ່ໄດ້ເມຍຈັກຄົນ ໄປໄທຜູ້ຄົນ ລູກພໍ່ເຈັດແປດຄົນ <laughs> ໄດ້ໄປໄທຜູ້ຄົນແຕ່ກ່ອນ.
ເດັກນ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນ ເດັກນ້ອຍ.
ອໍ
ເປັນຈັ່ງໃດ ຄຸກວານນີ້ ໃຜມາຫາວານນີ້ ຈື່ບໍ່?
ວານນີ້
ບ່າວຫວຽດບໍ່?
ບ່າວຫວຽດ ບ່າວຕ້າ ບ່າວແສນ.
ສາມທ່ານໄດ້ເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ອໍ
ແລ້ວກໍຕອນແລງກໍເຂົາເບົາ ບ່າວຍາວ.
ອໍ
ບ່າວຍາວ ບ່າວຕູນ ບ່າວລີເຂົ້າມາ.
ໂອ້ ຍັງເປັນຕື້ເນາະ ນ້ອງແວວຕາໄດ້ມາເມື່ອວານນີ້.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ.
ອໍ
ບ່າວບອດຖາມຫາແຕ່ນ້ອງແວວຕາ ບ່າວບອດ.
ນ້ອງແວວຕາບໍ່?
ແມ່ນນັ້ນ ຖາມຫາເລົ່າຢູທູບຄືກັນນະ.
ລາວເປັນຄົນອັດທະຍາໄສດີເນາະ.
ນ້ອງແວວຕາບໍ່ມາ.
ເປັນໃຜຖາມຫາ?
ເອງແຫຼະຖາມວານ.
ເຈົ້າໄດ໋.
ເຈົ້າຄິດຮອດແລ້ວບໍ່?
ຖາມ.
ເມຍເຈົ້າກໍຮ້າຍແລ້ວ.
<laughs> ລູກຍັງນ້ອຍຢູ່ກໍຖາມຫາຜູ້ສາວເພິ່ນ.
ເອີ ເຮັດໄປເນາະ ນ້ອງແວວຕາເພິ່ນເປັນຜູ້ສາວໄດ໋ນະເນາະ.
ບໍ່ຢອກເພິ່ນ.